สวุพ right, like so, like, ิเสบายดีเบ <can> right ิร <Okay. S 1>, <can> ์ตสุขสุคนยินดีตอนฮับเขาสู้ช่องที่เอาแอนนี่อีกแล้วมัอนี่กับมาพบมาพ่อกับแอนนี่คนผูกเก่านั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะกระซึ้งมัอนี่แอนนี่กระซิมเอาเรียกเชิญเพลงอ่ะประเทศลาวน้องพี่น้องกระซึ้งเพลงนี้น้องๆเพิ่นคอมเมนต์ขอกันเข้ามานั่นเองเนาะกระซึ้งเพิ่นขอเข้ามาหลายมือแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าแอนนี่กับบนถนนมารีแอคชั่นให้นั่นเองเนาะแล้วมัอนี่ได้เลิกงานย้ำดีเออได้เลิกงานย้ำดีก็เลยสิมารีแอคชั่นให้นั่นเองนะพี่น้องเนาะเพลงนี้กม่วา ไอ้มันจนวะสั่งศิลปินในเมนตาเจฟิตกับ S T S 73พี่น้องเออหมายซื้อคือประเทแถวะเจ็ดสิบสามันแม่น้ยโอ้ยปตายังเอาไปซื้อเลยกันละพี่น้องโอเคพร้อมหรือยังกัน้อบกันไปฟังกันเลยเนาะว่าอืมเพลงไอ้มันจนสิมวลสำใดนั่นเองไปพี่น้อง น้องตาจีว้าวต้นใหม่เป็นสีชมพูต้องเกี่ยวกับกามหกเออฐานะของไอ้มันบ่ดีดีคือกับเขาเจ้าคงโมนแน่นพอเจ้าเห็นไอเป็นคนเก่านี่ทา่านหนึ่งนี้มเป็นนี่ท่านมาบอกเราเจ้าไปกับเขาโดยเหตุผลไอ้มันขุ่นโจนทุกเศ้าทุกแบงไอก็ดินนน แข็งแกร่งหน้ามนเจ้าพ้องบอกสนและบุญยากจนยังจำนวนผัวอ้ายผัวซุ้งโซนไเคนธรรมดาที่บ่มีปัญญาที่จะซื้อนมนางมาไหวมาครอบครองบุ๋มมีงานทำเดี๋ยวงานท้องไอ้ก็คงได้เห็นแต่ภาพจำลองอูมห่างหน้าตาก็บ่หล่ออีพ่อยแม่เพิ่นให้มาทานหาครอบครัวของหายนี่นาพ่อแม่เพิ่นตาเฮ็น น้องคนดีก็คงบอมีวันที่จะมาสนใจเพราว่ามันมีแต่หัวใจเลยบอกมีคนใดเข้ามาสนเพราะว่าอายมันจนแล้บอมีภัยนอยากให้น้องเห็นใจใน,ในหน้ามนจะเป็นคนของใจของไทยจากค<จ>น,<ส>นแต่มันตุ้ดตีอายบอมีใครสนจนบอมีคนสนใจก็เลยต้องโซ่แบบนี้ไปอยู่ในหัวใจพ้องอ้อยังว่างยังมีภัยจากคนมานั่งทำตาสิได้บอน้อยละเอ้ยคำนั่งแกมแบง สายตาแย่งใจเจ้ากงงูาำไปลูกผู้ได้มาเป็นวูกไท้แม่ไดคนงามของพอสนไายมันค้นบ้านนอกไา้เพอได้มา เก็แพงเมื่อใดอายสิใดแต่งเพราะอายต้องได้ไปเสียมันเมียนต่นเลยม่นแน่วันนล้แต่งแก้มหนึ่งแดงคงน้องเหตุอายต้องใจละลายอายลงมักลงหักแต่เจ้าจนใจจะวายอ๋อหาแค่เด็กโอ้น้องอายสิใดจับจองมาแต่งดองหาเหตุบัดเซินมาใส่ซองที่เป็นึงไดก็ต้องลองโอ้ละน้อถึง เจ้าดีฮักคตคบสัญญาบูผิดหวังแท้ละนองฐานะของไอ้มันบ่ดีดีคือกับเขาเจ้าคงบอแนบัวเจ้าเห็นไหมส่งผมคือส่งเตือนไม่อะไระนทานหนึ่งนี้มันเป็นมีทานมาบอกเราเจ้าไปกับเขาโดยเหตุผลไอ้มันุนจนทุกเร้าทุกแลงไอ้ก็ดิ้นนนเสียจใจเด็ดหน้ามนเจ้าคงบอกสนและบุญยากบ่ ยังจมนวนพออายผมซึ่งซนไอ้คนธรรมดาที่บ่มีปัญญาที่จะซื้อนมนางมาไว้มาครอบครองบ่มีเงินคำและบ่มีแรนท้องไอ้ก็คงได้เห็นแต่ภาพจำลองไอเนาว่าอายมันจะละบ่มีภัยซนยังไ้น้องเห็นใจในหน้ามนแจะเป็นคนที่ใจลมภัยจากคนแต่มันติดตีอายบ่มีไขรสนจนบ่มีคนสนใจก็เลยต้องสบแบบนีไปอยู่ในหัวใจของอายยังว่างยังมีภัยจากคนมานั่งขางทางสิได้บ่น้อยลาเอ้ย คำนางแก้มแดงสายตาแย่งใจเจ้าผู้ามเป็นลูกผู้ใดมาเป็นลูกให้แม่ได้คนงามของบอสนอายมันคนบ้านนอ,อกไาย ไปแลวผูบ่าวไปแล้ว,ว,ลวมัดจีผู้สาวจบแล้วพี่น้องสำหรับคุณงานเพลงไอ้บรรจุนเนาะเออก็เป็นเพลงอ่าของเยาวชนวัยรุ่นรุ่นใหม่ทางอ่าประเทศลาวนาะเพี่น้องเนาะซึ่งกับเป็นเพลงที่มวนเนาะแอนนี่คิดว่าน้องนเก่งหลายที่สามารถเทศอ่าเมโลดี้ดนตรีแบบเนี้ยใหม่ๆออกมาเนาะพี่น้องเนาะแอนนี่ก็ฟังไปก็ฟอนใส่ไป <laughs> เรื่องแอนนี่นี่ภูมิใจพี่น้องภูมิใจกับเยาวชนบรรจุของเนาะพี่มีความสามารถ เ,เพลงออกมาใหม่ๆให้เฮาเดลรับฟังนั่นเองนะพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดหลายเด้อเนาะเป็นแบบเก่งอ่ะพี่น้องคือแบบเสาะหาคนหาแบบสิงส่งใหม่ๆมาให้เจ้าของเนาะสีได้อันอปเกรดเจ้าของแบบเก่งขื้นเก่งขึ้นนะพี่น้องสุดยอดหลายเนานะชมเชยเด้อฮันละพี่น้องก็เป็นเพลงเนื้อหาของเพลงก็เป็นเนื้อหาที่เปรียบเปรยเจ้าของว่าเจ้าของเป็นคนจนเนาะเป็นคนจนเป็นคนบ้านนอก อ่าโบได้ห้างบบได้เนี่เราเป็นคนจนอ่าว่าน้องนาอ้ากันสีหักบ่อคันหักนไอหักจิ้ง่าสัน่นเออประมาณนั่นแหละพี่น,อน้องเนาะอืกับเป็นคำที่อ่าเบาเบาเกี่ยวกับตัวเจ้าของ่ะล่ะว่ายันไปเขารับบ่ได้เนานะเพราะว่าเป็นคนจนจนเนีา่าเพราะอ่าเป็นคนบ้านนอกคพอมขนาดพี่นอ้องเออ่ะล่ะก็โอโอเคนะพี่นอ้องมวลดีเนาะโอเคทุกคนกับสำหรับคลิปนี้อันนี้ข,ข,าาขอคำมุขคำแจ้นุงน่งน้องที่คอมเมนต์ขอเพลงนี้กันเข้ามาเด้อเนาะแล้วก็ ขอขอบคุณแจกคนที่เข้ามาครับฟังครับชมคลิปเรีแอคชั่นของแนอนนี่นั่นเองนอกจากสำหรับคลิปนี้แอนนี่ขอตัวก่อนละพ่อกันไหมคลิปหนา้าเด้อเนาะสวัสดีบ๊ายบายแบงค์แอะดินล้นเสียจึงได้ดินหน้ามนเจ้าคงบ่สน